มาเจอนี่ศิลปินหน้าใหม่ไม่ใช่คนนี้นี่
อ้าวเก่า
สวยมากชื่ออะไรนะคะ วงอะไรนะ
ไอเบอรีนค่ะ
อ๋ออันแนะนำชื่ออะไรคะ
สวัสดีค่ะ PC ไอเบอรีนค่ะ
คนนี้ล่ะ
สวัสดีค่ะโซย่าค่ะ
คนนี้ล่ะ
สวัสดีค่ะมอฟฟินค่ะ
เออ
ฮัลโหลแบร์ค่ะ
คนนี้ล่ะ
ไม่บอก
เอาไม่ใช่แล้วมารวมตัวได้ไงคะไอฟลีน
ค่ะพวกเรา audition เข้าค่ายมาด้วยกันแล้วก็ฝึกมาด้วยกันค่ะ
อ๋อแล้ววันนี้ช่วยเหลือสังคมเป็นไงบ้างความรู้สึก
อ๋อสนุกมากเลยค่ะใช่สนุกมากเลยเป็นเกียรติสุดๆเลยค่ะ
ศิลปินไม่ทิ้งกันเนาะ
ดีใจมาก
ตื้นตันใจ เป็นนางฟ้า
เออ อ๋อแล้วเนี่ยใครสวยสุดยังไงเนี่ย
พวกเราทุกคนสวยค่ะ
สวยคนละแบบ
ใช่แล้ว
อันนี้สวยเปรี้ยวเหรอนี่สวยหวานเหรอ
สวยเปรี้ยวแน่นอน
ไม่อาบน้ำหรอก
สวยคนละแบบอะไรนะอะไรนะ
เออเอา
นี่สวยหวาน
เออ
นี่สวยเปรี้ยว
อ่า
นี่สวยเฟี้ยว
อ๋อ
สวยเปรี้ยว
สวยมาก สวยมาก
นี่คนนี้จิ้มดังทุกคนนะจิ้มสิจิ้มดีคนนี้จิ้ม มา
พี่เหมานะครับวงชาตรี
และจำชื่อวงนี้ไว้นะเดี๋ยว
ขอเสียงตบมือให้พี่เหมานิดนึงครับ
หาคิวจับยากนะ เดี๋ยวให้ยอดวิวทะลุล้านล้านวิวไปเลย
วันนี้พี่ก็มาแค่ หนึ่งท่านนะครับ
อ่ะแล้วตอนนี้เป็นไงบ้าง feedback ตอนนี้เพลง
ก็ขอบคุณท่าน
โอ้
ซิงเกิล
มากนะครับที่
feedback ดีกว่าที่คิดไว้เยอะมากเลยตอนนี้ก็
มาร่วมงานตรงนี้นะครับ
22,700 แล้วทุกคนจะ
โอ้
ก็พี่เหมาก็มาร่วมเรา
23,000 แล้ว
วาวาดีเจวาช่วยดันหน่อย
ล้านแล้ว
ประมาณสอง
สิ
ได้จะบอกว่าแต่นี้ไปจะเป็น100
ครั้งได้ไหมครับ
ล้านวิว
เอ
ผมก็ถึงคิวของวง
อนะดันด้วยนะกับน้องๆน่ารักมาก
Universe นะครับ ก็จะมีสมาชิก